เกมก็ได้ฮะ
Just what the doctor ordered.
That's much better. Some onion. I was fine, but thank you.
เจ็บชิบหาย มันมีโลกินี่หว่า
ตายแล้ว
ไปเลยกูมี ไอ้หลัง
โอ้โอ้โอ้
Anyone willing to help?
โอ้ยเหี้ย บินอะไรกันขนาดนั้น เป็นรุ่นเลย โอ้โอ้โอ้เอาละ เอาแล้ว น้าเขามา
เฮ้ยขอก้อนหน่อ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 ย
แตกแจกอะครับ
They're sneaking from behind.
โอ้โอ้เจ็บ
เอาล่ะครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับหลังจากคลิปเมื่อกี้ก่อนปรับภาพไปก็มีกระตุกกระตึกกันบ้างนะครับก็ผมต้องมาอัดใหม่นะครับบอกไว้ก่อนเมื่อกี้ ไม่เน่า <laughs> นั่งอัดไปคลิปหนึ่งเล่นให้ดูใหม่ ต้องมาอัดกันใหม่เลยไม่เป็นไรก็ <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอน ตั้งค่ากันดีกว่า อืม แต่ก่อนนะครับที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นตัวนี้ Epic นี่ แต่ก่อนที่เคยสอนไปเนาะ แล้วก็รอบนี้จะมาสอนให้ใช้ ปรับเป็น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอส อาร์ สาม นะครับตัวนี้ ประเภทลบรอยหยัก รายละเอียดสูงสุด ถ้าปรับเป็นภาษาไทยนะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นประสิทธิภาพครับ ถ้าเป็นสูงสุดมันภาพจะแตก มันจะแบบ ที่จะ <laughs> จะแตกภาพจะแตก ไม่ให้แตกนะครับก็ตรงอันนี้ Frame Generation เอ เอ็ม ดี แต่ก่อนผมเคยสอนว่าไม่ให้ปรับ แต่ให้ปรับนะครับ นี่คลิกถูกไว้ก็จะมีหลักๆสองจุด นี่ครับ เอ เอ็ม ดี ก็ติ๊กถูก ตรงนี้ด้วยประสิทธิภาพ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ ส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้ เป็นกำหนดเองแล้วก็ เลือกแสงสว่างเป็นปิดเงาปิดรายละเอียดโมเดลประสิทธิภาพนะครับที่เหลือก็ โลให้หมดเลยต่ำ โอเคจะให้ดูนะครับว่าประมาณไหน ออก จุดที่ต้องปรับนะครับตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ ก็ตามไปเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันสักเกมครับว่ามันจะดีกว่า ไอ้ก่อนผมปรับไหมลุย
I'm not the type who fades quietly into the background.
ด่านตัวนี้ตัวตัว ทดสอบเลย แต่ไลฟ์รอบที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สิ อัดรอบที่แล้วผมว่าดี ก็คือแม่งจบคลิปที่แล้วได้เลยอะ แต่พอมาดูคลิปปุ๊บ เอ้า เสียงหาย ต้องนั่งภาคใหม่แต่มัน ไหนเดี๋ยว ลุย อืม รถไฟมาจอดแล้วครับ โอ้ นี่ปกติ
We didn't ask to be heroes,
ถ้าถ้าตัดจากหน้านี้ผมผมโหลดนานมากเลยนะ
but we always answer the call.
อันนี้คือ
thirty seconds before you attack.
เข้าตามเกมเลย
Get ready.
ให้ทุกคนดูความไอ้นี่ไปแล้วกันนะ
Saving the multiverse.
ว่ามันแตกต่างไหม
That's new territory for us, huh, bud?
เออ อุ๊ยอุ๊ยเออเมาส์เมาส์เป็นไร
I know, right?
ไม่รู้ครับ
Guess you could say we're
เออ
branching out.
เออ
Uh, yeah, no, I know. Please, uh, you don't have to say anything.
ฮัลโหล
Hello there.
How are you?
How are you?
The battle starts in five, How are you? Four, three,
เดิน
two,
เดินตามมัมมี่
one.
มัม I I am good
I'm beginning to.
ทำอะไรลงไปดีกว่ามั้งเราอะ
Help get that vehicle to its destination.
ไปคือด่านนี้คือตัวทดสอบความกระตุกเลยนะเนี่ย
That's the stuff.
เอ้า
My
ไป
Clearly you needed some help.
cosmic might returns.
I suppose that helped.
ไปลูก
I feel like
มีตุกนิดนึงนะให้เห็น
Feeling fantastic. No worries. I've got your back.
แต่ไม่ได้กระตุกยับเหมือนแต่ก่อน ที่มันเป็นด่านนี้ด้วยด่านนี้แม่งสุดยอดแล้วอะ ด่านนี้แต่ก่อนผมเล่นไม่ได้เลยถ้าถ้าย้อนไปดูไลฟ์ล่าสุด
Cosmic.
ตุกยับครับไลฟ์ คือมันมันไม่มีแบบตุกจังหวะหนึ่งให้เห็นนะอันนี้คือดีดีกว่าเดิมนะ สำหรับการ์ดจอผมหนึ่งหกห้าศูนย์ ไอ เจ็ด Gen เจ็ด ไม่แรงเลยไม่แรงเลย
No worries. I've got your back. Almost there. Don't turn back now.
My cosmic might returns.
Think you're tough, Logan? I can see straight through you.
เฮ้ย
I suppose that helped.
ไป
Vortex field!
เอาแล้วลูก
Invisible? That's much better.
เจอแล้วแม่นหลังอะ หลบมุมแล้วกัน ไอ้ยา อย่าไม่เอาไม่เอาไม่ เอาไม่ เอา รอ เฉย อ๋อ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 
No worries. I've got your back.
มาดิมาดิมาดิ มาดิ เอ้ย ช่วยด้วยทุกคน ยืนเล่นกับเราไปได้ไปจากเดิม
I feel better already.
ฟอร์มมิวเทนมิวแทนมิวแทนอ่ะ
We'll make it to Budokan, Zero.
แม็กโลกไม่ไหวแล้วโลก โลกไม่ไหวแล้ว
Oh.
ไม่ไหวแล้ว
Back to fighting strength. Feeling fantastic.
สติได้สวยงาม
Second chance is over.
ไป
I've got you covered.
โอ้โห
What am I? Invisible?
Feeling fantastic.
Run the exploding
เอาไง
Psionic burst!
Keep that thing rolling. Nexus point for the sake of all realities.
I suppose that helps. More health is never bad. You belong to me! Disappear!
ไปลูก สวย
Clearly you needed some help. Keep up the momentum. Psionic burst! Much better.
เออแล้วแม่งป่วนดีว่ะ
Please nobody tell Spider-Girl about this. I require some aid.
I got you covered.
สวยลูก
I spy some bad guys.
We need to reach that
Nexus point for the sake of all realities. I suppose that helped.
You're halfway there. Keep going.
ยา โอ้โหไปหมดเลย
Unexpected.
โอ้ย ไปหมดเลย
I feel better already.
ช่วยไม่ได้นะ ช่วยแล้วช่วยแล้วฉันจะตายด้วยน่ะ
I have a shield, but no complaints. Get that vehicle moving again!
I was fine, but thank you.
Psionic burst!
โดนล้วงโดนล้วงช่วยด้วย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 
I got you covered.
มาดามฟิตมันจะล้วงผม
You can count on us, Spider. I feel better already.
Rocket's beacon is no longer brought. That topped me off.
Feeling fantastic.
Another fearsome
มันมาแล้วทุกคน
A little help, please. Almost there. Don't turn back now.
อันตีอันตีเฮ้ย
Your amplifier failed, Logan. And so shall you.
โอ้โอ้
You never fail to impress me, Lee. Clear the way!
มามันลงลงอีกแล้ว Holy shit
Topped me off. Thanks. I spy some bad guys.
I feel better already.
Feeling fantastic.
เอามาหน่อยลูกเฮ้ยยิงไม่ได
Beacon, no worries.
้
I've got your back. You're on our team now, Zero. Let's do this.
Problem solved มันไปยืนอะไรตรงนั้นวะน่ะด็อกด็อกเตอร์หมอแปลกจัด
Momentum.
หมอหลุดรีบอสเต็ง
Clear the way!
<laughs> What the fuck man
How's that for a vanishing act, Steven?
I feel right at home here. Guess I really am a Black Widow.
This place is worth a good look.
That topped me off.
Anyone willing to help?
Low ไอ คิว human แตกเจ็บเจ็บยายา
Psionic burst!
เจ็บไม่ทันอ่ะ
That's it! Don't let anything stand in your way!
Trouble has arrived.
อู้มีกำลังใจในการเล่นสุด
Cosmic, unlimited cosmic might. I require some aid.
Vortex field!
I wish I could say
Psionic surge!
ๆช่วยด้วย
Supernova!
คอยิกเลยดูดิ
I'll do my best to help.
ยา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 
Rise, my friend!
ยา
This is real firepower!
Get that vehicle moving again! Our side is lacking in numbers. Force burst! A little help, please?
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วจะได้ตายแน่แม่งลวงยับเลยอ่ะ
Get that vehicle moving again!
Feeling fantastic.
I'll fight for my family until the end.
Psionic burst!
Ah, there you are. No escaping us now.
มันเอากันไม่ได้ หรอเออ
No worries, I've got your back.
ไป
We cannot stop them.
อืม โอ้ยเจฟมันเอาอีกแล้ว กินเยอะด้วยดิ
Seconds left. On our team now, Zero. Let's do this. What am I?
โอ้
Invisible?
ไม่เอาไม่เอา
I have a shield, but no complaints.
มันดีเลย ผมว่าตอนนี้ไม่ไหวแน่เลยทุกคน สู้ๆมันติมันติมันติไปไปไป ไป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  แม่งล้วงจัง เลย
No worries, I've got your back. We're on our team now, Zero. Let's do Psionic burst!
ตายแล้วตายแล้วกูเนี่ยจะตายแล้ว อย่าออกไป
You're feeling fantastic. I got you covered.
มึงด้วยไอ้เจฟ สวยครับทุกคน โอ้ นี่คือกูมาสอนปรับภาพนะแต่กูเหนื่อยเนี่ย โอเคครับขอบคุณทุกคนนะที่รับชมจนจบก็ ถ้าปรับแล้วแม่งดียังไงก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ